พระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านะคะ คือเป็นตัวเองเป็นโรคความดันสูงอะค่ะ เป็นมาตั้งนานละ แล้วก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ คือช่างมันอะไรเงี้ย อสมในหมู่บ้านเขาก็จะมาวัดความดันให้ แล้วมันก็จะสูงตลอด จนล่าสุดเนี่ย เขาก็ถามนะว่าไม่เวียนหัวเหรอ ไม่ ไม่ ไม่บ้านหมุนเหรออะไรเงี้ย เราก็บอกเราไม่เป็นอะไรเลย แต่วัดทีไรมันก็สูงนะคะ ประมาณร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบเงี้ย แล้วล่าสุดแม่ แม่ไปหาหมอ ก็ไปกับแม่ แล้วก็เลย ก็เลยไปวัดที่ ที่ ที่ ที่สถานพยาบาลนะคะ พยาบาลก็ตกใจมากเลย เพราะวันนั้นวัดได้ร้อยแปดสิบเก้า เขาก็บอกว่าให้ ให้ ให้คุยกับหมออะไรเงี้ย ก็หมอก็บอกว่าไม่ ไม่ ไม่เป็นอะไรเหรอ เขาก็เห็นเราปกติอย่างเงี้ย ทั้งที่ความดันเราขึ้นเยอะมาก สุดท้ายหมอก็ ก็บอกค่ะว่า น่าจะลดน้ำหนักลง เพราะน้ำหนักมันเกิน เกินเยอะเลยอะค่ะ เพราะว่า เอ่อ แต่ก่อนเนี่ยไม่ได้หนักขนาดนี้ แต่กลับมาอยู่ลำปางอะ แล้วก็กินกิน <laughs> น้ำหนักก็ขึ้นเลยเจ็ดสิบไปละ ความดันมันก็ขึ้น ขึ้น เพราะเราก็สูงอยู่แล้วเนาะ ความดัน พอดีอาจารย์ไหวบอกว่าให้ ให้บอกพระเจ้าว่าต้องการน้ำหนักเท่าไหร่ ให้บอกไปเลยว่าลูกหนักแค่นี้อะไรเงี้ย วันนั้นก็เลยพูดว่าลูกขอพระเจ้า พระเจ้าค่ะลูกขอห้าสิบกิโล หลัง หลังจากที่พูดอะค่ะ ห้าสิบกิโลนี่คือต้องลดยี่สิบกว่ากิโลเลยนะ เราก็แบบความในลึกๆในใจเรามันจะเป็นไปได้เหรอ เราก็หิวตลอด <laughs> ก็เลยพูดตามอาจารย์ไหวบอกว่า เอ่อ ขอเลยห้าสิบกิโล อาจารย์ไหวบอกอยากได้เท่าไหร่ขอเท่านั้น เราก็เลยบอกขอห้าสิบกิโล อ่า หลังจากที่ขออะค่ะ มันไม่หิว ใช่ เรา เราก็แปลกใจมาก ก็คือเช้ามาเราก็จะกิน กินมื้อนึง แล้วก็เราก็จะไม่กินอะไรอีกเลย จนกระทั่งหนึ่งทุ่ม
อืม
เพราะว่าบ้าน บ้านจะทานข้าวเย็นหนึ่งทุ่ม ก็คือทั้งวันน่ะสิบกว่าชั่วโมงเนี่ย ไม่กิน กินแต่น้ำ แล้วก็ไป
อ่า
ไปกินอีกทีคือตอนเย็น
ว้าว
ระหว่างวันมันก็เหมือนแบบ เหมือนไดเอท เหมือนเขาเรียกอะไร fasting อ่ะก็ไม่ได้กิน
อ่า
ก็ลงค่ะ อย่าง อย่าง ก็คือเสื้อตัวเนี้ย จริงๆมันติดกระดุมไม่ได้แล้ว เจ้าที่ ที่ทำให้ ให้ ให้เราลดน้ำหนักได้ ทั้งที่เป็นคนลดน้ำหนักไม่ลงอ่ะ
ลงกี่กิโลคะ
ประมาณห้าค่ะ
ลงห้ากิโล
คือเสื้อตัวเนี้ยมัน มันติดกระดุมแล้วมันปีอะ ตอนนั้นอะ ตอนนี้คือมันหลุดเริ่มหลวมแล้วก็เลย
ขอบคุณพระเจ้า
เออก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงคือเรื่องพ่อ
อ่า
ก็ ก็ ก็เมื่อสักสองวันก่อน สองสามวันก่อนเนี่ย พ่อก็พูดขึ้นมาว่า พระเจ้านี่สุดยอดจริง เองนะ เราก็ถามทำไมเหรอ เขาบอกว่าเขาอ่ะหายหมดแล้ว ไม่ใช่แค่หลัง เขาบอกข้อศอกเนี่ยเจ็บมานานละ นวดยาอะไรก็แล้ว กินยาก็แล้วก็ไม่หาย ก็ตอนนี้เขาบอกว่าอยู่ดีๆมันก็หายไป แล้วก็ที่หลังก็ดีขึ้นแล้วบ้านได้แล้วเนาะ แกกวาดบ้านกวาดอะไรก็แสดงว่าไม่เจ็บแล้วไม่งั้นคงกวาดไม่ได้นะคะ
ว้าว
แล้วก็วันนั้นแกท้องผูก ท้องผูกอยู่เจ็ดวัน แล้วแกก็เลยขอพระเจ้า แกบอกว่าพระเจ้าลูกลูกกินทุกวันเลย พ่อพ่อเล่าให้ฟังนะคะแล้วลูกก็ไม่ถ่ายไม่ไม่ไม่ออกอ่ะ
อ่า อ่า
ลูกไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย ก็ขอพระเจ้าช่วย
อ่า อ่าใช่
ก็ช่วยจริงๆ ไม่ได้กินยาไม่ได้อะไร ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่
ว้า ว เอเมน
ที่ดูแลพวกเราเนาะ ก็
เอเมน
สรรเสริญพระเจ้าค่ะ
โอ้
สวัสดีครับขอบพระคุณมากที่ฟังคำหนุนใจคำพยานหรือคำแบ่งปันนี้นะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าได้พูดกับพี่น้องหนุนใจพี่น้องอยากชวนพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้ามาเป็น christian เพื่อพี่น้องจะได้มีประสบการณ์กับความรักความยิ่งใหญ่การปกป้องของพระเจ้าและพี่น้องจะได้ไปอยู่ในสวรรค์นิรันดร์กาลร่วมกับพวกเรานะครับในหนังสือหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อยี่สิบสองบอกว่าพระองค์ไม่ได้ทรงทำบาปเลยและไม่ได้พบการล่อลวงในพระโอษฐ์ของพระองค์ หนังสือพระคัมภีร์บอกว่าผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก พี่น้องครับพระเจ้าของเราที่ผมพูดถึงเนี่ยเป็นพระเจ้าที่ไม่เคยทำบาปและพระองค์เป็นความรัก แต่พระคัมภีร์พูดในหนังสือโรมบทที่สามข้อยี่สิบสามบอกว่าเพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า อยากหนุนใจครับ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ทำบาปมาในอดีตและในปัจจุบันผมไม่สามารถ เป็นผู้ชอบธรรมโดยกำลังของตัวเองผมไม่สามารถไปสวรรค์ด้วยความสามารถของตัวเองได้นี่เป็นเหตุผลที่พระเจ้าส่งพระเยซูมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อยกโทษบาปให้เราเพื่อจ่ายค่าความบาปให้เราอยากหนุนใจพี่น้องผมเชื่อว่าพี่น้องก็ยอมรับว่า เราทุกคนก็เป็นคนบาปหนุนใจพี่น้องให้ต้อนรับพระเยซูและมาเป็นลูกของพระเจ้านะครับถ้าพี่น้องอยากทำอย่างนั้นนะครับอธิษฐานว่าตามผมพูดกับพระเจ้านะครับข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระเจ้า ยกโทษบาปให้ลูกด้วย ลูกขอบคุณพระองค์ ที่ส่งพระเยซู พระบุตรของพระองค์ มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน เพื่อรับโทษบาปของลูก เพื่อประทานชีวิตใหม่ ชีวิตนิรันดร์ พระพร การเยียวยารักษา ให้แก่ลูก ขอต้อนรับพระเยซู เข้ามาในชีวิตณบัดนี้ มาเป็นพระเจ้า และพระผู้ช่วยให้รอด ลูกกลับใจ จากความบาป ตั้งแต่วันนี้ ลูกจะเดินกับพระองค์ ลูกจะรับใช้พระองค์ ขอพระองค์ ดูแลชีวิตลูกด้วย รักษาลูก จัดสรรหาให้ลูก พิทักษ์รักษาลูก ขอบพระคุณพระองค์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว ขอบคุณพระเจ้า ในนามพระเยซู เอเมน แสดงความยินดีด้วยครับที่พี่น้องตัดสินใจสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของพี่น้องแล้วเราจะพบกันในงานประชุมหรือในสวรรค์นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับอยากหนุนใจให้พี่น้องหาโบสถ์ที่ดีที่สอนพระคัมภีร์ ผู้นำคริสตจักรที่จริงใจรักพระเจ้าและคริสตจักรที่ต้อนรับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับขอบพระคุณมากครับแล้วเราพบกันในคำสอน ตอนอื่นๆหรือพบกันในที่ประชุมนะครับพระเจ้าอวยพรครับ